โออุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
เมื่อกี้นี่ก็เข้า
สาวก สังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอ
สักการะพระบรมสารีริกธาตุ องค์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเด้อครับเมื่อกี้นี้ถ่ายไว้แล้ว
สะ
คลิปมันลบไปก็เลยมาถ่ายใหม่ครับ วันนี้ได้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุขององค์พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ นะครับเนาะ อัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมพุทธเจ้าเนาะ เมื่อกี้ก็เรียง เรียงแถวเข้าแถวต่อแถวครับ เข้าไปในไหวในนาพระวิหารเรียบร้อยแล้วครับ ทางนี้นะครับในพระวิหาร ประชาชนก็มาจากหลายพื้นที่เพื่อศาสนิกชน ก็เยอะคึกคักเหมือนเดิมครับ เหมือนกับเมื่อวานเนี่ยว่านเนี่ยเยอะกว่านี้ครับว่านเป็นมือแรก วันนี้กับวันมือที่มือแรกนะครับวันนี้วันที่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่ก็คือ อ่าองค์กลางก็คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ไอ้ที่สององค์ทางขวาด้านซ้ายด้านขวาก็ของ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะครับ ถือว่าโชคดีครับชาวอุบลนะครับ ที่ได้มี พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับ มา ประดิษฐานอยู่ในพระมณฑปและก็ใน วัดมหาวนารามนะครับให้ชาวพุทธนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับในเขต จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ ในเขตภาคอีสานแล้วก็ประเทศลาวประเทศ อันนั้นก็มาให้กันครับ นี่ครับบรรยากาศภายในงานครับ
ก็เดินไกลอยู่แล้ว
ครับ อันนี้ อันนี้คำอธิษฐานเพิ่นครับคำอธิษฐานพระบรมสารีริกธาตุคำบูชา พระบรมสารีริกธาตุที่มาจากอินเดียเขานะ เพิ่นตั้งนะโมสามจบครับนะโมอะระนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เพิ่นกล่าวสามจบแล้วเพิ่นก็ว่าอะหังวันทามิ อิทธปฏิทิตาพุทธธาตุโย สทาโสถีพระวันตุเมข้าพเจ้าขอนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ พระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในมณฑลแห่งนี้ ขอจงความขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุนี่ครับ คำบูชาเพิ่นครับ นะครับ บรรยากาศ ในงาน ในลานวัดหน้าพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดมหามนารามมื้อนี้ครับสาธุสาธุ ประชาชน ก็มา ในร่วมงานนะครับ นะครับ เพิ่นมีบริการ รถวีลแชร์ให้สำหรับ ประชาชน ผู้ใดเดินบ่ได้เดินบ่สะดวกเดินได้อยู่แต่บ่สะดวกเดินยากเพิ่นก็ มีวีลแชร์ให้บริการมีเจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก ซอยพาไปพามาตลอดครับ อันนี้คือบรรยากาศหน้างาน บูชาสายสักการะ องค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่ เรียก วัดป่าใหญ่นะครับวัด มหามนารามหรือวัดป่าใหญ่ ถ้าเป็นทางการดีๆกับวันนี้เป็นวันที่วันแรกครับเราเป็นมาประดิษฐานแต่ว่าเนี่ย ว่าเนี่ยก็ออกคลิปให้เบิ่งแล้วครับเป็นแห่ เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงแปดโมง ก็ถือวันนี้ก็วันที่สองว่านวันที่เก้าวันนี้วันที่สิบ ครับ ประชาชนผู้ใดก็คัน อยู่ใกล้ๆที่สามารถมาได้ก็มาเด้อครับมีเวลาอยู่ เดี๋ยวพาเดินไปทาง ตรงหน้าพระวิหาร พระเจ้าใหญ่อินแปลงครับ ปกติผมก็ มาวัดนี่ประจำนะครับ มาทุกวันพระมาสวดมนต์ทุกวันพระ ช่วง สามโมงกว่าเกือบเกือบสี่โมงเพิ่นจะสวดมนต์เย็นทุกวันพระครับ สูตรไส้น้อยไส้ใหญ่ ครับ ผมมาทุกวันพระ สวดมนต์อยู่ในพระวิหารนี่แหละครับ เจ้าใหญ่อินแปลง
ไม่ไม่เขาไม่ให้เดินสวน
ถ่ายเป็นคลิป นี่ก็บรรยากาศประชาชนพุทธศาสนิกชน กำลังเข้าแถวเดินกันไปนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุครับ เนี่ยย่างๆเลยที่เดินเนี่ยคนเดินเนี่ยคือเดินเรียงแถวกันไปครับ บางช่วงก็คนหลาย บางช่วงก็บ่หลายครับ
ได้นะเนี่ย
บางช่วงก็ขาดตอน
ข้ามไปได้ไหม
ช่วงทาง ไม่รู้เขาข้ามเลยเห็นเขาข้ามอยู่นะ <laughs> แต่ก็ไม่กล้าเหมือนกัน <laughs> ไม่กล้าข้ามเหมือนกัน <laughs> น่าจะข้ามได้เนาะแต่ต้นไม้น่าไม่น่าจะข้าม นี่กำลัง
เข้าทางโน้นนะครับ เข้าทางโน้นนะครับ ทางนี้ไม่เข้านะครับ เข้าทางโน้นครับ
<laughs>
เข้าทางโน้นครับ ไม่งั้น เข้ามา เข้าตาม
ครับผมไม่ได้ข้าม <laughs> ดอกไม้ใครเนาะเนี่ย
สมาธิ นี่อยู่ตรงไหน ไปเริ่มต้นใหม่
<laughs> กำลังเข้ามาครับ เดินกันมาทางหน้าวัดนะครับ ทางนี้ทางวัดป่าน้อยทางแยกวัดป่าใหญ่นะครับ เดินเข้ามา ไปรับ ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ กองอำนวยการที่เพิ่นแจกดอกไม้ธูปเทียนฟรีครับ บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับ ดอกไม้ธูปเทียนฟรี แล้วก็ บริการวีลแชร์นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้พิการเด็กน้อย ผู้คนยางบ่แข็งแรงเดินบ่สะดวกแล้วก็มีบริการ รถวีลแชร์ นี่แหละครับบรรยากาศ ในการเดินทางมา ถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ พระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะณ วัดป่าใหญ่หรือวัดมหามนารามนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพระอารามหลวงนะครับ เป็นวันที่สองสิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเออครับพี่น้องเด้อ กันไผบ่ได้มากะตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อครับ อนุโมสาอนุโมทนาสาธุนำกันสวดมนต์นำกันนะครับ คำถวาย เอ่อ คำบูชา เพิ่นน่ะนะคันมีดอกไม้ธูปเทียนก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ กล่าวอิมินา สักกาเรนะถวายของเพิ่นถวายดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็สิมีคำบูชาเพิ่นเฮ็ดให้มานะครับ เพิ่น แจกก็คือว่า ตั้งนะโมสามจบก็คือ อ่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็กล่าวคำว่าอะระหังวันทามิ อิทะปฏิทิตาทา พุทธธาตุโยสทาโสถีภวันตุเม และก็ข้าพเจ้า ก็ระบุชื่อก็ได้ครับชื่อเจ้าของนะครับแล้วก็ขอนมัสการพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในมณฑลแห่งนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุ กะอนุโมทนาสาธุเอากระไดเด้อครับเด้ออธิษฐานอยู่ใน อันนี้ละจิตเฮาระลึกถึงมาก็ก็ได้บุญได้กุศลด้วยกันนะครับผมสาธุสาธุสาธุ อ่า เต็นท์ที่ว่ามาว่าในก็เต็นท์ที่หนึ่งนะครับ เต็นท์ที่หนึ่งเต็นท์สีขาวข้างนี้ก็มีเก้าอี้สีขาวรับรองพุทธศาสนิกชน ที่มาร่วมสวดมนต์มาร่วมอาจารย์ตั้งจิตอธิษฐาน หรือนั่งสมาธิก็ได้ครับร่วมฟังสวดมนต์นำ พระเพิ่นเต็นท์นี่ก็ข้างนี้ก็มีสองเต็นท์ครับนี่สองเต็นท์มีประชาชนเข้ามา นั่ง ตั้งจิตอธิษฐานนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือนั่งพักเวลาเดินเหนื่อยๆได้ก็มานั่งพักได้ครับ เต็นท์ก็รองรับประชาชนได้ คิดว่าได้นะครับคิดว่าประชาชนก็เก้าอี้ก็ยังว่างเยอะอยู่ครับว่างเยอะบ่ได้เต็มครับบ่ได้เต็มเก้าอี้ส่วนมากประชาชนก็สิเดิน นี่แหละครับเดินถ่ายรูปเดิน อ่านมัสการนะครับ ที่เป็น อยู่ในรอบๆนะครับในรอบๆนี่ก็มีเพิ่น ประดับประดาแล้วก็ ตกแต่งนะครับสวยงามนะครับมีหม่องถ่ายรูปหลายหม่องหลายบ่อนครับ ตัวนี้ก็คือนี่ก็คือภาพถ่าย ภาพของพระบรมสารีริกธาตุครับ ตัวนั้นก็แม่นครับฝั่งข้างหน้าก็แม่น นะครับ เคยเพิ่นเคยอัญเชิญมาผมว่าจำได้คือสมัยรัชกาลที่ห้าพู้นนะครับหลายโอ้ยแต่โดนนะครับบัดนี้จักคันมาชุดนี้แล้วจักอีกปีใดจักเท่าใดปีจั่งสิได้มาอีกก็ถือว่าในรุ่นของเรานะครับยังมีชีวิตอยู่นี่เราก็เพิ่นมาเนาะเพิ่นมาก็ถือว่าเรามีบุญมีกุศลอยู่เอ่อสิได้เห็นอย่างที่น้อยก็บ่เกิดเกิดบ่ทันเพิ่นตอนมีชีวิตอยู่ก็ได้ทันไหว้นะครับพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุของเพิ่นนะครับก็ถือว่าคนรุ่นเรานี่ก็มีบุญมีกุศลเนาะครับเนาะมีบุญนะครับคันเพิ่นบ่มีคันบ่มีบุญเราก็บ่ได้มาพ้อตอนนี้แหละครับถึงแม้เกิดในช่วงนี้ก็อายุก็อาจสิบ่ฮอดหรืออาจสิบ่ได้มาก็ได้นะครับดังนั้นผู้ใดมาฮอดมาถึงแล้วก็ถือว่าเป็นบุญนะครับบ่เสียชาติเกิดว่าซะที่เกิดมาเป็นชาวพุทธนะครับเนาะชาวพุทธนะครับสิ่งไหนที่ดีที่งามสิ่งไหนที่มุ่งหน้าไปถึงพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าสิ่งที่งามเราก็ปฏิบัตินะครับถือว่าการเป็นการบูชาอย่างหนึ่งเนาะครับเป็นการเคารพกตัญญูกตเวทีนะต่อพระบรมศาสดานะครับที่เพิ่นสั่งสอนให้เราเป็นคนดีที่มนุษย์ชี้มนุษย์ชี้เราให้ละเลิกเลิกหลงเนาะครับก็บูชาอย่างหนึ่งครับเป็นการบูชาสิบหกนาทีแล้ว
ถ่ายรูปอยู่ตรงตรงนี้แหละ
ปล่อยปล่อยปล่อยเข้ามาก่อนก็ได้ครับปล่อยเข้ามาแล้วมันกันมันกันเวียนเข้า
แถวไหนว่างเข้ามาได้เลยนะครับครับแถวไหนว่างเข้ามาได้เลยนะครับครับตรงนี้ได้แถวนึงครับตรงนี้แถวนึงครับเชิญเลยครับตรงนี้โล่งแถวนึงครับมาเลยครับมาเลย